สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตฟักทองอายุ เจ็ดสิบห้า วันหลังผสมเกสร ยี่สิบ วันนะคะ ว่าลูกจะโตขนาดไหนนะคะ อันนี้พาชมฟักทองก่อนเก็บนะคะ รอบนี้เราจะเก็บฟักทองนวลนวลสองเข้าหานวลสามนิดหน่อยนะคะ เราจะไม่เก็บจนจนแก่จัดมาก เพราะว่าเผื่อขนส่งนะคะ รอบนี้เราจะส่งไปเวียดนามนะคะ อันนี้ทำให้ทำให้เถ้าแก่นะคะ เราจะพามาลูกดูลูกฟักทองนะคะ ว่าอายุ เจ็ดสิบห้า วันลูกมันโตขนาดไหนแล้วค่ะ ลูกโตมาก อันนี้ก็จะเป็นฟักทองอำไพเจ็ด เจ็ดแปดห้านะคะ ลูกเขาจะใหญ่มากนะคะ อันนี้ผิวอ่อนๆอยู่นะคะเนี่ยเจ็ดสิบห้าวันกำลังขึ้นขึ้นผิวคางคกนะคะเนี่ยกำลังขึ้นขึ้นผิวคางคก แต่ยังไม่ได้แก่แต่เราเพิ่งใส่ปุ๋ยสูตร สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูอีกนะคะ ว่าลูกมันโตขนาดไหนแล้ว ระบบน้ำเราใช้ไดโวดูดขึ้นมาจากสระนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นสระนะคะ ตรงที่มีหญ้า ก็จะเป็นขอบสระนะคะ เราใช้น้ำรดฟักทองนะคะ แล้วก็ เราก็จะใช้หัวบัวต่อ ต่อกับท่อสองสายสองนิ้วนะคะ เราต่อขึ้นมารดเราก็จะทำรดให้ชุ่มเลยนะคะ เพราะว่าฟักทองเขาจะได้ ได้น้ำลูกเขาจะได้ไม่บิดเบี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมเข้าไปดูอีกนะคะ ว่าลูกมันโตขนาดไหนนะคะ มันก็จะเข้ามายากนิดนึงนะคะ มันก็จะมีใบ ใบไหม้ใบแห้งกรอบบ้างนะคะ เพราะว่าเรางดฉีดยาแล้วนะคะ เพราะว่าเราทำส่งส่งออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตรวจพบสาร สารฆ่าแมลงแล้วเขาจะไม่ไม่เอานะคะ เราต้องงดยาอย่างน้อยประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ที่สวน มันก็จะมีโรคใบไหม้บ้างราน้ำคาวบ้างนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ฟักทองเราโตแล้ว ไม่ต้องไปซีเรียส พามาดูลูกนี้นะคะ อันนี้ลูกใหญ่มาก ก็จะมีหนอนเลียบ้างช่างมันค่ะ หนอนมันก็มาธรรมดาแต่ แต่ปลายทางเขาไม่ได้ซีเรียสนะคะ เขาบอกว่ารับได้ เพราะว่าเราเราทำแบบปลอดสารให้เขานะคะ เราหยุดใช้ยาฆ่าแมลงเป็นเดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่เราผสมดอกเสร็จ ก่อนผสมดอกที่ว่าเราเลิกฉีดเลยนะคะ มันก็จะมีลายบ้างก็ช่างมันเขาไม่ได้ว่านะคะ อันนี้ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ยังอ่อนๆอยู่นะคะเนี่ย พื้นตอนนี้ก็น่าจะ ลูกนี้ก็น่าจะวิ่งเข้าสิบโลได้แล้วมั้งคะ ยกไหล่ยก ยกไหล่ยกภูสวยนะคะ ใบใหญ่มากค่ะ วันนี้ก็จะพามารับชม การฟักทองก่อนเก็บขายนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ อันนี้ปลูกหนึ่งละเกือบเกือบสองไร่แหละค่ะ วันนี้ก็จะพามารับชมเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ